อ้าวสวัสดี พี่น้องชาว YouTube ครับผม โอ้สายัน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้าย้ายออกตอนไหน
ย้ายออกเมื่อตอนบ่ายครับ
ตอนบ่าย
กี่โมงเขียว
ประมาณบ่าย 2
บ่ายสอง
โอ้
ปวดคอ
ก็ภาษาไม่เอาไปส่งที่นี่ค่ะ
สายันย้ายออกจากโรงย้ายออกมาทำไม
ย้ายมาทำความสะอาดเฉย
หมอมาล้างบ่
ล้างโรง
ล้างโรงรถครับอ้าวสวัสดีพี่น้อง ชาว ช่องเสือนุ้ยบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยว วันนี้
เขาจะเผาแล้วด้วยก็ที่
แวะมาที่บ้านสายันกันหน่อย สายันขยับ รถอัดฟางออกมา
หนู
อีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะได้เห็น รถอัดฟางเต็มๆฮะ
ปากสูงไหมพี่ ปากสูงไหม
ปากสูง <laughs> สูงละดี ลงเทรลเลอร์ เวลาลงเทรลเลอร์มันจะ ดีไงฮะ
ครับ
ปากสูงๆเนี่ย
โอ้แต่ยกสุดนี่สูงกว่านี้
นี่ยกสุดได้กันนี่มากกันนี่เหรอ
ปากนี้
อ๋อ
นั่นเอานั่นคำไว้มันซีลมันรั่ว
มันย้อนมันไหลกลับใช่ไหมยังไง
ครับ มันรั่วครับเปลี่ยนเอาตัวอีกอันหนึ่งมาใส่แล้ว
อ๋อจะเปลี่ยนตัวกระบอกใหม่แล้วมันโยกไหมเวลาเดินเนี่ย
มันก็ไม่ค่อยโยก
กระบอก ตัวเดียวนะครับผม ตอนนี้ ระบบโอเคแล้วใช่ไหมระบบปั๊ม เดินสายเรียบร้อยแล้วเหรอ
เดินสายมาแล้ว
อ๋อ
พูดย้ำแล้วที่นี่เขาที่เขาสั่งแล้ว
นี่ครับ
ว่าอย่างนี้
ระบบชุด
ว่าอย่างนี้แล้วนะ
ปั๊ม ตอนนี้สายันเดินสายแล้วโอ้
ที่เจ้าของเมื่อวานเหรอเมื่อวานที่ว่าเขาจ่ายมาแล้ว ก็นั่นแหละเห็นเมื่อวาน
มาเจ๋วเลยตัวนี้ตัวเดียวจบเลยเนาะ
จบ
ตัวนี้ทำนานอย่างพี่ยังไม่เคยเห็นเลย
ทำเมื่อคืน
ตัวนี้ใช่ไหม ถึงว่า เพราะว่าถ่ายทุกครั้งจะไม่เห็นตัวนี้เลยสายันทำเมื่อคืนนี้ เป็น คือว่า ชุดกระจาย ไฮดรอลิกใช่ไหม ตัวนี้มาจากไหนตัวไหนน้ำมัน
น้ำมันกลับพี่
อ๋อเป็นชุดน้ำมันกลับใช่ไหม
ครับ แล้วเข้าออย
โอ้ ทั้งหมดก็คือกลับมาอยู่นี่หมดเนาะ
ครับ
แบบนี้ก็แจ๋วเลย นี่ครับโอ้ถังไฮดรอลิก หาจุดวางได้แล้ว แจ๋วเลย
ยังนะ
ฮะ
หาจุดวางก็ยัง
ก็น่าจะลงตัวแล้วใช่ไหมตรงนี้
ครับ
ได้ สายันตัดถังให้ เล็กลงนะครับให้พอดีนะครับแล้วก็
ปั๊มนี่เกือบจะใช้ไม่ได้
ไหน
นี่
ปั๊มนี่นะเกือบใช้ไม่ได้
ครับ <laughs>
แต่ว่าใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้
ใช้ได้เนาะ
<laughs> กาวมันเข้าไปอุดตรงนี้ตอนที่ผมแปลงฝานี่ไป ครับแล้วถากาวเข้าไปกาวมัน
อุด
ไปอุดรู
อืม
ครับแล้วผมลองดูเอ๊ะทำไมถึงมันไม่หมุนเนาะ ผมก็คิดดูสักหน่อยผมก็เลยเปิดฝานี่ดูแล้วก็ แงะกาวออกก็หมุนเลย
ก็ใช้ได้
<laughs> ครับ
นี่ลองหมุนดูเลยใช่ไหมนี่
ครับลองหมุนดู
เฮ้ยพี่ยังไม่ได้เห็นตอนสายันลองเลยเนี่ย
<laughs>
คลิปนี้คงได้ลองนะ คลิปนี้ลองให้ดูหน่อย
ครับ
<coughs> ไอ้ตอนนี้อะไรหมุนได้ยังได้แล้ว
หมุนในตู้ได้แล้วพี่
ตู้อัดใช่ไหม
ครับ
หมุนแล้ว
เหลือในชุดคอ
อ๋อ
รอทำให้ดู ประมาณ2 วันน่าจะใช้ได้
อ๋อ
เพราะตอนนี้ปวดคอ <laughs> ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็ปวดช่วงบ่ายมันก็ปวดเหมือนมันมาเคล็ดเลย
เป็นไร เคล็ดเหรอ
ครับ ปวดเลย
โอ้ ระบบขับเคลื่อน
ครับ
ได้หมดแล้วครับผมแล้วก็ระบบสายไฮดรอลิก เดินเรียบร้อยแล้ว ออยหม้อน้ำเรียบร้อยเหลืออะไรนี่เหลืออะไรไหมนี่
เหลือ ที่วางแบตกับ บัลลังก์แล้วก็ กล้องครับ
อ๋อเหลือชุดวางแบตกับบัลลังก์บัลลังก์ไม่เอาตัวเก่าเหรอเห็นเขาว่างั้นหรือว่าจะทำใหม่
ครับ ทำไมก็ได้
เหล็กยังมีอยู่นะ
ครับ เอาไว้ดู
ก็ทำบัลลังก์ใหม่
ครับ
เอาหน้าเลสสวยๆหน่อย
ครับ ค่อยทำ
บัลลังก์ทำใหม่ครับผมตัวเก่ามันเก่าสายันว่าจะเอาบัลลังก์เลส
เดี๋ยว
<laughs>
เอาที่นั่งเดิมมั้ง
เออ
<laughs> เอาเบาะเดิมมา
เบาะเดิมใช่ไหม แล้ว ปั๊มไฮดรอลิกก็ใช้ได้เนาะ
ครับยกคอใช่ได้
ยกคอก็ใช้ได้
โอ้ยกเร็วเลยพี่
ยกไปโอ้ยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ยอุ่นๆนี่ครับ
ตากแดดเลย แต่ปั๊มนี่น่าจะได้รื้อเช็คใหม่2ตัวเลยครับ
ตัวนี้นะ อ๋อต้องถอดเช็คใหม่ใช่ไหม
ครับ ดูแล้วมันไม่มีแรง
เพื่อ อ๋อแรงไม่ค่อยมี
ครับ มีแต่ถอย
แต่เดินหน้าไม่ค่อยมีใช่ไหม
<laughs> ครับเดินหน้าให้เดินไม่เดินเลย
เหรอ
ครับ
อ๋อ
ดันให้เดินอย่างนี้ไม่เดินเลยแต่ฝั่งนี้ดันให้เดินเดินแต่เวลาให้ถอยมันก็อยากถอยอีก
อ๋อก็ต้องรื้ออีกใช่ไหม
<laughs> ครับ
เอารื้อเพื่อ จะได้ มันจะได้จบนะ
รื้อดูเลย ครับ
ไม่เป็นไรสายัน ซ่อมเองทำเองปั๊ม นะครับ
ตัวนี้โอเคแล้วกับมอเตอร์
เอา มาดูรอบคันครับผมตัวนี้เป็น แผงหม้อออยเนาะ
ครับ
ระบายความร้อนของไฮดรอลิกนะครับ มานี้ชุดหม้อน้ำ หม้อน้ำก็โอ้หม้อน้ำใหญ่อยู่นะ มันเป็นหม้อน้ำของอะไรเนี่ย ของเดิมมะของมารถเกี่ยวไหม
ครับมันตัวเดียวกันของรถเกี่ยวคันนี้
อ๋อ นี่ได้ดูรอบคันครับผม ชุดนี้ก็ใช้ได้แล้วรอบมันได้ไหมรอบโซ่รอบอะไร
ก็เปลี่ยนใหม่พี่ เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ครับ
อ๋อตัวไหน
นี่ตัวโมเล่นี่
โมเล่
ครับโมเล่
เอาตัวนี้เป็นใหม่เหรอแล้วตัวเก่า
ครับ ตัวเก่ามัน14อันนี้เบอร์12
อ๋ออันนี้12ตัวเก่า14นิ้วเหรอ
ครับ
ตัวนี้12แต่หมุนได้แล้วใช่ไหม
ครับมัน
เฮ้ยอยากเห็นว่ะ
<laughs> รถนี้ผมไม่ได้รัดนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวให้สายันลองให้ดูหน่อยครับผมคลิปนี้
ครับเดี๋ยวผมไปยกแบบ
เดี๋ยวให้สายันทดสอบ ระบบให้ดูนะครับผม เดี๋ยว อดใจเราสักครู่ครับเดี๋ยวให้สายัน เอาแบตเตอรี่มาก่อนเดี๋ยวจะทำการสตาร์ทแล้วก็ทดสอบ ระบบ ตู้นะครับระบบ มอเตอร์อะไรนะ เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งครับผม
มองดูหลายรอบแล้วหนึ่งจุดทางโน้นนี่
อ๋อตอนนี้ สายันยังมองอยู่ครับจุดวางแบตเตอรี่นะครับผม
ก้าวไปรับแต่ตัวนู้นหน่อยตัวปั่น
เดี๋ยวสายันจะถอยเข้าโรงรถคืนนะครับผมแล้วก็ ไหนๆก็ได้ถอยแล้วเดี๋ยวจะลองทดสอบระบบนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสายันจะ ติดเครื่องนะครับผม โอ้ ตอนนี้ ระบบเครื่องยนต์ทำงานนะครับ แล้วก็ ระบบปั๊ม ระบบเรา พร้อมนะครับผม เหลืออย่างเดียวคือบัลลังก์นะครับ ถ้ามีบัลลังก์ก็เดินสายก็ ขึ้นขับได้เลยนะครับ แต่ว่า สายันว่าต้องถอดปั๊มเช็คก่อนเนาะ
มันไม่แรงเราเวลาดัน
อ๋อ
ไม่ค่อยอยากจะไปนะ
อ่า
เวลาถอยไป
อ่าอ่าอ่า
มันแบบนี้ อันนี้เวลาเดินหน้ามันไป เวลาถอยหลัง ไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่
อ๋อ
เดี๋ยวลองตู้ดูดิ
อ่า ฮะ
ในเครื่องนี่แหละ
เดี๋ยวสายันลองตู้ดู
ไม่ได้แบบว่า
<laughs> เดี๋ยวเร่งรอบหน่อยเอาลองตู้เหรอ อันนี้มอเตอร์ตู้ใช่ไหม เอาเดี๋ยวไปดูก่อน โอ้ มอเตอร์ทำงานแล้วครับ ครับ คล่องมากครับผม ระบบอัด ฮะ มาทำงานแล้วใช่ไหม โอ้ <laughs> เอาชุดมัดทำงานแล้วครับ นี่ครับ โอเคโอเคโอเค โอเค เดี๋ยวเข้าโรงรถครับผม ตอนนี้ก็ได้ชมระบบ การทำงานของ เครื่องอัดฟางของสายันแล้วครับผม โอ้ ปั๊มแรงอยู่ครับปั๊มแรง <laughs> เดี๋ยวน้องจะ เอาเข้าโรงรถครับผม ทีนี้เอาหน้าเข้าครับ แต่ก่อนในยาวหลังเข้า โอ้โหโอ้ยเดี๋ยว อะไร ฮะ แบตเตอรี่บ่ เอาใจเย็นใจเย็น <laughs> เบาเบาเบา แม่ถ้ามีบัลลังก์นี่ขับง่ายครับ เดี๋ยวสายไฟอะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ย ติดถังออกซิเจน โอเคโอเค เอาหน้าเข้าครับ มอเตอร์ปั๊มนี่โอเคอยู่ครับผม แต่ว่าสายันบอกว่า เดี๋ยวจะต้องถอดเช็คดูครับ ถอดเช็ค โอ้ แรงแรงแรง <laughs>
มันซึมจากนี่กระบอกคอไหม
กระบอกไฮดรอลิก แม่ถ้าได้สองนี่ ไม่โยกเลยเนาะ
ครับมันตัวนู้นมันก็เสียเหมือนกัน
เอาหน้าเข้าแล้วทีนี้เหลืออะไร
หรือทำที่ขับก็ทำในตัว
ทำบัลลังก์กับ
ชุดลำเลียง
ชุดวางแบตทีนี้ แล้วก็
ฝาครอบ
สุดท้าย เนาะ ตัวนี้ แล้วจะเอายังไง ตัวปั่น
นั่นช่วยชุดนะครับตัวนี้ ตัวฝาปั๊ม
เอาชุดมาจากไหน
นี่พี่ชุด สองเส้น แล้วมันก็ชุดจากข้างในนั่นก็ได้
อ๋อ
คอยดูอะไรวาง รอบพอดีแล้วนะพี่นะ รอบตู้
พอดีเลย เดี๋ยวมันต้องอัดดูอะถึงจะรู้ว่า
มันเร็วไหมรอบ
มันเร็วลงช้าจะได้ดูต้องอัดเลย
เราเร่งเครื่องแรงนี่ไปกินน้ำ
เออ
<laughs> อันนี้ขาดผมมาดันนิดหน่อยก็ดันสุดนิ้วว่ะ
เอออ๋อ ใช่
มันติ้ว
คือรอบ อ๋ออะไรนะ จริงๆรอบ ใช้มูเล่ตัวนี้เนาะถ้าเราเร่งรอบใช่ไหมสยัน
ครับ อยู่กับที่นู่นเลย
รอบเครื่องมันก็สัมพันธ์กันอยู่นี่อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
เวลาเราเร่งรอบเครื่อง ตัวนี้ก็ทำงาน มันก็ไวตัวนี้ก็ไวตามก็ โอเค ทีนี้ก็ทำเสร็จก็เลยจะอัดดูเลย
<laughs>
ចុះមានអាធលើដាក់ច្មើងក្រោយមក
ไม่ได้ใส่ข้างบนเนาะ
นี่ครับเอาโอเคครับผมคลิปนี้ก็ได้ชม การทำงานของ ช่วงล่างเครื่องยนต์ปั๊มมอเตอร์แล้วก็ระบบตู้อัด แต่เหลือระบบปาก ระบบคอเนี่ยต้องทำเสร็จก่อนถึงจะได้ชมนะครับ เอา คงจะ พากันชมคลิปแล้วก็น่าจะยิ้มไปด้วยครับความภาคภูมิใจของ น้องสายันนะครับผม <laughs> เอาใครที่สบประมาทกันไว้ก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมคำสบประมาทก็คือ
ทำเสร็จก็มาอุดหนุน
กำลังใจนั่นแหละ คือเป็นแรงทำให้เราสู้นะครับ
ทำเสร็จก็มาอุดหนุน
นั่นแหละ แต่คนที่เขาว่าทำไม่สำเร็จ ตอนนี้ก็น้องก็ทำมาได้ประมาณ พูดได้เลยว่าประมาณเท่าไหร่ 80% ยัง
ครับประมาณ
80% แล้วนะครับ 80% ทีนี้ก็เหลือการใช้งานจริงนะครับ ใช้งานจริงแล้วก็ไม่ได้ว่าจะโอเคนะ มันต้องใช้งานแล้วก็ปรับตั้งไป ใช่ไหม
ครับ
มันต้องลองอัดดูแล้วก็ปรับตั้ง วันนี้ป๋าว่าถ้าถูกใจก็จะจัดเลย
<laughs>
มัดจำเลย มาดูถึงที่เลย ฮะป๋า
มาไกลด้วยนะ
มาไกลด้วยเนี่ย โอ้โห ถ้าถูกใจนี่ป๋าวางมัดจำเลยครับเนี่ย
อืม
โอ้ เอาโอเคครับผม ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน เอาขอบคุณสายันมาก ขอบคุณน้องสาวออนด้วยนะครับ
ชาเขียว
สาวออน โอ้ สาวออนวันนี้มีทองอย่างใหญ่เลย โอ้
<laughs>
ธรรมดานะสาวออน เอาโอเคครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ